นี่เป็น
บ้านเรา
เจ๊บอกว่า
จ้ะ ขออนุญาตลงไปเวียนทานนะพี่นะอัดพลังให้แล้ว
มีเพื่อนคุย ก็ได้
ไปใส่บาตรสัก300เนาะปล่อยปลาสัก6ตัวนะพี่เนาะซื้อปลาในตลาดไปปล่อยเนาะให้งูดำพญานาคเจ้ากรรมทั้งหมดแค่นั้นแหละ เอ้า วัดไหนก็ได้นะงูดำพญานาคเจ้ากรรมนายเวรได้หมดรวยๆรวยเยอะดีนะ
ตัวร้อนเราไปวิ่งมา
พลังให้นะขออนุญาตไปเวียนทานนะ ดีอยู่แล้วมันก็รวยอยู่แล้วเนี่ยมันมีอะไรเนี่ย
รวยแล้วเลี้ยงแม่อยู่คนเดียว
ดีอยู่แล้วรวยอยู่แล้วมันมีอะไรนะ
ไม่ไรให้ไม่ไร
ปล่อยปลา5ตัวใส่บาตร100ใช้ได้แล้วที่เจ้ากรรมทั้งหมดนะและท้าวมหาพรหมอ่ะพระพรหมก็คุ้มครองอยู่ โชคดีนะเอาใส่ไว้พี่เนาะมันทุกข์ คนก็ทำให้เป็นทุกข์
เดี๋ยวหนูต้องไปทำบุญตามที่อาจารย์บอกก่อนเนอะเพราะว่า
มันไม่ได้ทำให้ใครทุกข์เลยนะแต่คนทำให้มันทุกข์
เพราะว่าให้เจ้ากรรมนายเวรเขาออกไปก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรเขาก็รออยู่
ช่วยเหลือเขาสิใช่ไหม
แต่ถ้าเป็นอีกก็มาทำ เนาะ
ใช่ไหม
นะมีอะไรทักมานะ
เอ้าใครรวยแล้วเนี่ย
จ้าจ้าโชคดีค่ะ
แค่จักรพรรดิรวยอยู่แล้ว นี่นึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำไว้นะท่านช่วยเลยนะ นี่เขามา นี่หลวงพ่อท่านช่วยไปสามคนเลยเนี่ยอย่างนี้รวยสุด อ่ะตรงนั้นมันไม่เกี่ยว มันอยู่ตรงนั้นดีไหม ลงไหม
ออกมา
ทำบุญนะ ดีนะ ใช่วัดไหนก็ได้นะ
ไปได้ไง
ชำระหนี้สงฆ์อันนี้ให้ปู่เวทคุ้มครองแล้วนะ เนาะท้าวเวสสุวรรณเนาะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ทำอะไร ทำอะไร ว่าทำอะไร
แม่จะทำอะไรทำพิธี
เอาหลวงพ่อควรคุ้มครองเลย เอาขออนุญาตลงไปเวียนทานทุกท่านนะให้รวยๆร่างกายดีทุกคนเนาะ กินข้าวเยอะๆนะดี รวยทั้งคู่เลยคนนี้คนรวยเยอะเนี่ยคนนู้นคนรวยเยอะเนี่ยรวยเป็นร้อยเลยร้อยอะไรก็คิดเอาเองแล้วกัน นะ
คุณก๊อฟ คุณก๊อฟคุณวัน คุณชื่ออะไร คุณก๊อฟไปยังคะคุณก๊อฟดูดวงยังดูดวงกับแม่อ้อยก่อนค่ะ เดี๋ยวรอแม่อ้อยเนาะเดี๋ยว
อ้าวนี่รวยนี่เก็บเงินอยู่ นิมนต์ อันนี้ก่อนให้ดูกันก่อน ด้วย ด้วยนี่รวยอยู่นะ ลงก็รวย ดี ดีทั้งคู่เลย สวดคาถาเงินล้านบ่อยๆนะทุกวันทุกวันเลยคุณแสเจสวดวันเท่าไหร่ ไม่เป็นไรเราเอาน้องๆสินแสเจ
คุณเบียร์คนไหนคะ
โอเคนะพี่นะเอาหลวงพ่อมงคลบพิตรเคาะให้ แหวนให้เลย เอาไว้เยอะ รักคนหลงไปเมตตานะ รักดีการเงินดีหมดทุกเรื่องแล้ว ใส่น้ำมนต์อีกเคเยอะข้างบน อ๋อน้ำในบ้านไว้เอามานะทางปลอดภัยนะ มาเอาสร้อยมาพี่เนาะจ้ะ
อืม
ดีมา ถามให้หมดแล้วเนาะ เอาไปตรงไหน หลังตรงไหนอีก
ได้
ทำสัก200พอใส่บาตรนะป่านะหรือชำระหนี้สงฆ์ก็ได้นะ
ได้ได้
รีบทำก็ดีนะป่าเนาะ อยู่ที่นี่กับพญานาคงู
เออเออ
เสือโคร่งเนี่ยนะเนี่ยเสือสมิงนะ แล้วก็เจ้ากรรมทั้งหมด200นะป่านะวันไหนก็ได้นะ ผมอุทิศให้แล้ว
เอ็มนั่ง เออใช่ หรือถ้าจะดูดวงต้องรออีกนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทำพิธีไปก่อน ทำพิธีไปก่อนกัน
อ่ะป๋าเดินดูเบาไหมเดินนะป๋านะ ดูป๋า
โอเคคุณเอ็มแป๊บนึงนะ
เบาไหมดีนะทำบุญนะป๋าดี นะ กินขมิ้นชันแตงกวาบ่อยๆนะ จะช่วยทำจุดนั้นที่มาบอกผมมาเนาะ ทำจิตทำมันใจโรคภัยทั้งหลายวินาศสันติเอา เนาะ
พี่ชื่ออะไรลายเสือ
ดีนะ โล่งไหมเบาๆไหม นะ รีบทำบุญนะ อ่ะ ทำ600ก็ได้วันไหนก็ได้นี่
มีแม่อ้อยแล้วก็
นี่ไปทำสัก200วัดไหนก็ได้นะ
ตอนนี้ใครเข้าบ้างคือแม่อ้อยแล้วก็
อุทิศให้ กบคางคกแล้วก็ปลานะ นะอุทิศแค่นั้นแหละเนาะ
คุณจุ๋มโอเค
กบคางคกแล้วก็ปลาเจ้ากรรมที่อยู่ในตัวเราอะนะ
คุณจุ๋มโอเคแป๊บนึงนะ
พี่ลองเดินดูที่โล่งไหม
คุณจุ๋ม โอเคแป๊บนึงเสื้อม่วงเลยค่ะ
มา
เดินทางปลอดภัย
ปวดท้องไม่หายมาเป็นไร เป็นมะเร็งนะเอาของคอด้วยของคอไปที่ท่านเจ้ากรรมนายเวรแล้วอธิษฐานเลยนะ ทำพิธีอธิษฐานเลยให้หายเดี๋ยวนี้เลย เอาเงินทองโชคลาภอะไรกันอธิษฐานด้วย เขามีสูตรยา มาหาพลัง เอาสาธุไปนะสาธุรับพลังไปให้หมด เอาเดินดูโล่งไหม เดินดู โล่งไหม <laughs> ดีไหมของพี่เดินดีไหมคล่องยัง
ยังไงยังไม่ได้เดิน
ลองเดินดูลองเดินดู
หนูชอบเสื้อพี่มากเลยอะ
เดินดูก่อนเดินดูจะได้รู้
รูปแต่ถ่ายรูปแบบว่า ใช่อะหนูชอบชุดพี่มากเลยอะ
200 พอแล้วนะ
ถ่ายรูปแบบว่าสวย
เจ้ากรรมทั้งหมดเนาะ ดีไหม
ใช่
โล่งไหม
ไป
เดี๋ยวไปทำบุญนะพี่นะ ไปคิดจะขายไหม ไปทำดู ขายขนมปังก็รวยแล้ว
พี่ทักมาอีกรอบ
ไปทำดูนะไปเริ่มดูนะขนมปังมีไส้ไม่มีไส้ขนมปัง
โอเคได้ได้
อะไรได้หมดอะทุกอย่างอะเกี่ยวกับขนมปังอะ
อืม
อ๋อเอาขนมปังมาลงนะ แล้วถวายเจ้าที่ก่อนนะถวายเจ้าที่พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านนะ
เดี๋ยวพิมพ์ไลน์ให้อ้อมนิดนึงได้ไหม พิมพ์เบอร์โทรศัพท์ให้อ้อม
ถวายปู่เวทพระภูมิเจ้าที่เนี้ยแล้วก็ให้ท่านกินก่อน
คุณนุชเนาะ
เสร็จแล้วเราก็ขายของเรา
เดี๋ยวพี่พิมพ์คำว่าดาวแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้
ขายลูกค้ามา เข้ามาขายร้านเรื่อยๆแล้วจบด้วยอนัตตาอนัตตาขายเกี้ยงๆเงินเข้ามาข้าพเจ้าเดี๋ยวนี้ ทำได้เรื่อยๆไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเอาให้ หมดเลย เรื่อยๆนะ
อืม
โชคดีนะสำเร็จเรื่องมาก็แวะมาเนาะ ไม่ต้องช่วยฟรีเอาไส้มา
โอเคได้เดี๋ยวนั่งก่อนแป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเรียกคิวนะ
<laughs> ดีทางปลอดภัยนะ
จ้าจ้าจ้า
เอาให้กับมือเลย จะไปทำอีกสักพันนะวัดไหนก็ได้นะพี่อุทิศให้ปอบพญานาคงูเจ้ากรรมทั้งหมดที่เขาสิงอยู่ เจจดให้พี่เขาหน่อย ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้นะปอบพญานาคงูเจ้ากรรมทั้งหมด เนาะ
1,000 บาท
1,000เฉย <laughs> เอ้า เรียบร้อยนะ